ไม่เท้า
เอาไป
เจ้าของ
ไปเชื่อ
เร็วๆรถทัวร์ถ่ายอยู่
ปาดคือว่ามีเงินแต่คือแต่นั่งรถทัวร์
โอ้ ปาดขี่รถทัวร์มาติเจ้า
เอาคือเมื่อเอิญยาเกินซ่าได้บอกปอบนี่แหม่ กูสวน
เว่าดีๆเฟซบุ๊กถือบอก
บัญญามันอยากเซิงกูแล้วต่อยเอาต่อยเอา เอ้ย
ตัวจริงก็ตัวปลอมสิมาเนี่ย
จะปาก
อย่าเอาคนหนาเหมือนมาได้คุณพ่อ
<laughs> มาแม่เจ้าของ
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
ผัวจ้า นั่น
โอ้ย
ผัวข่อยมาแล้วพี่น้อง
แม่นหยังวีวี
วิวีก็คือฮอตอายเนาะวิวีเหงาหอย
ผัว เมียอหย่างมาคุยใหญ่ก็ผัว
บอกได้ยุติ มันสิว่าบอกดีเจ้าของ
บ่บอกดอกแมนดอกแมนติ๊กตอกเฟซบุ๊กอยู่ดอกสวัสดีครับ
ให้ผัวข่อยแนะนำโคโศก
โอ้ยนอมาสิ คือว่าให้มาเปิดตัวเป็นผู้นำทีมงานร้องเพลงอหย่างคือได้มาเด่นตลกบัดเนี่ย ฮะ
ลองกันจัง
ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวอย่างมานั่งอยู่น้ำสางน้ำง้วอยู่นี่
บักลามาบากค่ะ
<laughs>
บักลาสุดไปถึงหยังคือสกปรกแต่ละ
เอาไว้ มันเป็นเกาหลีเทศเกาหลีอีแม่
เอาจริง ป้าดบ่เคยเห็นจังเสีย
เทศเกาหลีตัว
บ้าไปบูฉีตมมาสะดอกสุดกัน
บ่แมน
ฮะ
รถทัวร์ลงคลองไปเกียร์ขี้ตมมา
รถ
เพิ่นบริหารโตเกียวมิวสิกนั่นดีซ้ำไหน
เป็นไงปะเนี่ย
โอ้ยลูกน้องเพิ่นได้มาไล่ลนข้อออกรถป้ายแดงว่าสันแตกเวิร์นเวิร์น
มึงก็ได้มาไล่คือการมึงเสียวบ่
เวิร์นเจ้า
ซีแยกไฟแดงกูจะซื้อมาคล้องมึง ลูกน้องเขามีแต่ผู้ดีผู้งามความสามารถเขาหลายเบิ่งมึงเฮ็ดพึ่งวึงอยู่อีเป็ดเอ
ฉันบ่สวยหมองไห้น
ย
ฉันบ่สวยหมองไหนฉันบ่สวยหมอง
โอ้ยอย่าวี่อย่าวี่
กูมันปลาทูเข้ม
เว้าว่างหัน
คันได้เว้าไข่เว้าน้ำแน่
เว้า วางไหน
ตุ๊จีนเนี่ยไหม
ไปยัง
เห็นเพิ่นแจกซ่องกันประสาน ของเฮาได้หยัง ได้หยัง
ได้ซ่องคือกันได้ซ่องคือกัน
ได้ยัง
ซ่องหยัง
ซ่องผ้าป้าห้าขวบมัน ใส่ว่าตายจะยั่งเบิดวงโลด
เออ
จะก็ไปทอดวัดได้ อันเว้าว่าสันว่าอันแม่ขั้วเฮ็ดอันนั้นอันนี้แกงหมูแกงไก่โอ้ยจะมาเว้าทอ
ได้หยัง
เมื่อนี้ผัดบักลูกชิ้นใส่บักทั่วงอก
ดีมากเยี่ยมมากไม่เก๋เยี่ยมมากเดี๋ยวบอสขึ้นเงินเดือนให้
หอดบ่มีหมูพ่อตอนน่ะโลดมันนั่นละว่าเลี้ยงดี
ไปเบิ้งได้เดี๋ยวนี้ ไปเบิ้งได้เดี๋ยวนี้
ไม่หยัง
เต็มหม้อได้เดี๋ยวนี้
ปาดเดี๋ยวกินเฮ็ดไม่หลาย
บ่มันบ่แซ่บมันกินบ่หมด
ว่าบาปแล้ว เนี่ยให้ว่าซะเถอะนี่โตเกียวมีชิกดีๆเพิ่นรับ
อาสัมผัสแล้วเบิ่งกูแล้วเป็นในชีวิตแล้วช่วงนี้เบ้าให้พี่ให้น้องฟังเนี่ยอีอ้วนมันจะเครียดว่าได้เบ้านี่ไอ้ภาค
มันเป็นจังใดก็ตัวนี้
เป็นอัน
เอามาเป็นโอ้
เป็นไดพี่หนูงามบ่
งาม
ปากหนูเซ็กบ่พี่
สวย
เซ็กบ่
ฮะ
เซ็กบ่ปาก
คือ
ปากเซ็กบ่
บอ
เสกเสก
เซ็กซี่ไหม
อ๋อ
เซ็ก
บอ
มันเป็นจังไหน
มันเซ็กเซียม
เอาเดี๋ยวสุปวดขาติสุขภาพกันนั่งไว้พี่น้องเห็นนงเห็นหน้าเนี่ยเปียง
เอาจักเหลียว พาข่อยนั่งข่อยก็นั่งแล้วเนาะ
เอ
ใช้เบิ้งกันนะพี่น้องตำบลพารับนั่นนะไทยบาทข่อยได้เนี่ย
้ย
ข่อยมาสั่งเฮียนตำบลพารับได้นี่
ตอนนี้คฤหาสน์กำลังสร้างมันวะค่ะ
แมน
ใกล้สิแล้วไป
อีกโดนอยู่
โอ้อีกโดนอยู่
หาเงินใช้หนี้เพิ่นอยู่
โอ้สะอ่อนเนาะเพิ่นเฮ็ดกลุ่มปิดได้เท่าละเป็นล้านนะคะ
เออ
อีสานนครศิลป์กลุ่มปิดก็ได้คือกัน
เป็นล้านคือกันเป็นล้านเป็นแสนน่ะ
ได้เท่าละ100 200
มันที่ไปญาติหยังภาษาบอสนวดมันบอกเขาเดี๋ยวก็ขายได้บาท500 700ใบเด้อตัว
บ่แมนเมื่อวานนี่เว้าแล้ว
ว่า
เฟซบุ๊กกับบอก TikTok กับบอก
บอกตัวอะไรสดดาขึ้นแต่คนแหม
ด่ากูกับด่าคนอื่นอย่ามาด่าเธอนี่ล่ะ
ด่าเรื่องหยังล่ะบอสโนด
กูบอกว่าจะแต่งยิ่งแต่งยิ่งให้แม่นแม่นให้เป็นผู้สอกผู้ซ้ายบ่แม่นสิไปกรีดไปกาดเห็นบ่บัดนี้
สิว่าเป็นแม่แม่หยังแต่พาอยู่วัดกับกระเทยดอก
เอาตายแล้ว
ตายแล้ว
อย่าว่าหลวงพ่อเป็นผู้จ้างเฮา
เอาจีโอ้ย
บ่แมนบ่แมนล่างวัดล่างวัด
ล่างวัด
อันเอิญขึ้นมาหยังก่อนอันวีวี
เอามาบอกกับเพื่อนแม่
เอิญมาเบิงว่าหมอลำฝ่ายยิ่งหมอลำคณะนี้เขาสิจ้างไปงานอัน
ที่
แจกเขาหาอันบักเบนนั้นเป็นยังไง
บ่ได้ยินว่ากำลังประกาศหาลำซิง
โอ้
ลำซิงสิไปอยู่โตเกียวลำซิง
โอ้ยลำซิงเขาจริงเพราะแห้งหรอเขาปิดไปแล้วเขาเป็นโตเกียวคอนเสิร์ตแล้วจ้า
เป็นคอนเสิร์ตแล้วบอก
เจ๊งแล้ว
เพิ่นเปลี่ยนชื่อแล้ว
หนีเมียสู้กันเพิ่นว่าเอาแล้วล่ะ
บ่เอาป่ะ
เอาสิบ่ลำให้เบิ้งให้หยังเลยตีกับสีจ้างอยู่นี่แหม
เอาสนะขอเบิ้งฝีไม้ไร้มือแน่บัดห้าไปเป็นแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกเพื่อกำลังตามหาแดนเซอร์หญิงแท้
เอาจังสี่ซะเนาะ
เอาจังได
เอาอาจารย์หมอลำไอไฟดนตรีแค้นสุดจะเน่นขี้จีมากันแล้วกันนะพี่จ่อยครับ
ขี้จียังเขาบอกขี้หัน
ไปยังขี้หัน
ขั้นนี้
เอาแล้วเดี๋ยวเขากระบายคู่กันเนาะพี่แต้มเนาะโอ้ละเนาะ
ปาด
แล้วว่ากุโกสันโทโคนาคามโนกัสสโปโคตโมแล้วว่าเสียสีเสียเลียเมตไตโยลอนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากังมาเลียมยามลาม
ไว้
ยาวเลยตี
ยาวเลย
เอาเป็นว่ายาวซี่ยายปล่อยยาวซี่จ้าคือดนตรีประยุกต์เนี่ย
ปาดหมอลำไฟยิงไฟใช่
เอาอันนี้การลำนี้ลำนี้ดามีมาได้อย่างฟังจังว่าเด้อละแม่นว่าใบว่าใบเพื่อใดหล่นต่างกัน นี่ก็ลำแบบนี้นี่ก็ลำแบบนั้น
หาเคียงเต้นได้ซ้ำนี่สิหาเคียง
แบบนั้นหลายอย่างพันลันมีขันไปแม่นคนมันต่างกันคนกำมีที่ลำเฮานี่มีกัน12อาลำนันนานันนานันแล้วนันนาก็เป็นความเฮา
เอาจังหวะยาวลำซิ่งอาจารย์เฮาลำเพิ่นม้วนๆมานี่ไปไป
โอ้ยหมอลำคณะอย่างเราสูบัด
เออจังสีได้แม่เนาะ
เต้นให้มันถือกันเนี่ย
กระชับกระชับ
ว่ามันเนี่ยหน่อยนะจะบอกเขานี่
เพื่อนว่าประเพณีเพื่อนบ้านสถานท้องท้องถิ่นศิลปินเพื่อนบ้านอีสานเข้าชื่นชม
บิ๊กไม่ใช่ยกมา
นิยมกันแต่ข้างเก่าเก่าโบราณยามมีการมีงานมวนเฮฮาจนซะแล้วโอ้ยก็มาจากไก่ไทยบ้านกูเถอะเนาะ
ก็ไปเอาเงินก่อนเด้อ
อยู่ใส่ไทยบ้าน
พูดหนักไปทาง ขอเสียงพี่น้องสาวัตถีนะ อานี่อานี่กันลำ